เรามาตอบคำถามนี้กันนะคะ พี่คะช่วยทำตั้งแต่เริ่มแกะซองให้ดูหน่อยค่ะว่าทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใช้เส้นที่เราซื้อมาเส้นจันทร์นะคะ1กิโลกรัมเท่ากับ1ซองเนี่ย1ถุงเนี่ยค่ะ แกะลงไปตั้งใส่น้ำมันนิดนึงเพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันนะคะ แล้วก็นำเส้นที่เราแกะลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน โดยใส่น้ำลงไปหน่อย เอาพอประมาณนะคะนี่คือวิธีการลวกเส้นเพื่อ อะไรคะ เพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันนะคะ แล้วก็นำมาพักไว้ก่อน เมื่อมันเข้ากันดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำซอสที่เราซื้อไปจากร้านเลียจานนะคะ1ขวดก็คือปริมาณ 250 ml เนี่ย อันเล็กๆนะคะ ขวดหนึ่งสามารถผัดได้ทั้งหมด 10 จาน 10 จานนี่ก็คือเส้น 1 กิโลกรัมนะทุกคน แล้วก็ ใส่น้ำซอสที่ร้านก็จะเป็นเตรียมไว้แล้วพอดีกะพอดีนะคะ มันหมดตะกี้ใส่ลงไปนะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าระหว่างคลุกเคล้าเนี่ยคนเส้นมันจะร้อนอยู่ใช่ไหมคะเราก็คนดึงเพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันนะคะ เพื่ออะไรคะเพื่อให้น้ำซอสที่เราหมักลงไปคลุกเคล้ากับเส้นสีขาวให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน นี่คือนะคะ จะไม่ต้องทำให้รสมือของเราเปลี่ยนไปนะคะเพราะว่าน้ำซอสมัน ปริมาณมันพอดีแล้วนะคะบางคือไม่ได้ว่าของใครนะคะคือของเราเนี่ยจะพอดีคือกะเป๊ะพอดีเลยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งบางคนบอกพี่คะอย่างนั้นลูกค้าก็รอเยอะเลยค่ะอันนี้คือนะคะเราทำไว้2ที่อันนี้อีกกระมังหนึ่งนี่คือ10จานนะทุกคนทีนี้ลูกค้าก็มาเถอะค่ะถึงจะเป็น20คน30คนเราก็พร้อมนะคะทีนี้ นี่ทำให้ดูทั้งหมดคือ10จานนะคะอ่ะ ใส่ไข่ลงไป10จาน นะคะ ใส่ไข่ก่อนเพื่ออะไรคะเพื่อ ให้หอมเหมือนเราผัดซีอิ๊วนะคะให้ไข่ไม่ไหม้นิดนึงให้กลิ่นหอมๆนิดนึงนะคะนี่คือเทคนิคนะบางคนก็บอกพี่คะทำไมที่ร้านของพี่ใส่ถั่วงอกก่อนไม่เห็นใส่ทีหลังเลยมันไม่น่ากินนะคะ วันนี้มาเฉลยคำตอบก็คือว่าที่ใส่ถั่วงอกก่อนเพราะว่าที่ร้านเนี่ยจะมีลูกค้ามายืนรอเยอะมากนะคะที่ใส่ถั่วงอกก่อนเพราะว่ากระทะจะมีน้ำมันนิดนึงใช่ไหมคะเมื่อเราใส่ถั่วงอกลงไปถั่วงอกมันจะมีน้ำหน่อยจะทำให้เสียงดังนะคะเสียงดังแล้วลูกค้าก็จะมาถ่ายรูปนี่คือเป็นทริคหรือว่าเทคนิคของทางร้านนี่เองนะคะยังไงคะนี่คือ ปริมาณ10จานก็คือ1ซองที่แกะให้ดูตะกี้นะคะใส่ลงไปให้เรียบร้อยมันก็จะดังเสียงดังมาก นะคะ นี่คืออัดเสียงไว้ให้มันจะไม่ได้เสียงดังนะคะแล้วก็ผัดลงไป ใส่เครื่องปรุงของผัดไทยได้เลยค่ะใส่เส้นเนี่ยค่ะที่เราหมักไว้ทั้งหมดเนี่ย10จานนี่คือลูกค้ามาทั้งหมด10คน10ห่อนะทุกคนไม่ใช่ผัดทีละห่อทีละห่อเหมือนใครๆที่หลายคนทักฝนมานะคะว่าอย่างนี้ลูกค้าก็รอแย่นะคะไม่รออันนี้คือ10จาน10ห่อนะคะก็ใส่ไชโป๊ใส่กุ้งแห้งใส่เครื่องปรุงของผัดไทยนะคะนี่ที่ร้านจะเป็น signature ก็คือใส่เห็ดหอมลงไปนะคะบางร้านไม่ได้ใส่แต่เราใส่เต้าหู้นะคะ ใส่ไชโป๊ไชโป๊ตะกี้พูดผิดนะคะไชโป๊แล้วก็มีถั่วนี่ค่ะอันนี้คือน้ำตาลทรายนะทุกคนไม่ใช่อายิโนะโมะโต๊ะนะคะเหมือนทุกคนบอกโอ้ยใส่ผงชูรสเยอะมากเลยนะคะอันนี้คือน้ำตาลทรายแล้วก็สุดท้ายปิดไปด้วยที่นะคะกุ้ยช่าย คุณจะผัดเท่าไหร่ก็ได้ค่ะเส้นมันไม่ขาดแน่นอนนะคะผัดให้มัน